Bitcoin ทะลุ 100,000 ดอลลาร์แล้ว Ethereum พุ่ง 20%ดอกเบี้ยฟิวเจอร์สพุ่งแรง ตลาดนี้จะหยุดได้จริงหรือไม่ short โดนล้างไปกว่า 770 ล้านดอลลาร์ และเม็ดเงินยังไหลเข้ามาไม่หยุด นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหญ่ก็เป็นได้ ในขณะที่โลกการเมืองวุ่นวาย พาเวลกลับนิ่งเฉย หรือว่านี่คือชัยชนะของ Bitcoin ที่แค่นั่งดูละครเฉยๆ ก็ได้แต้ม อดีตผู้บริหาร FTX สารภาพผิด เพราะอยากช่วยภรรยา สุดท้ายทั้งคู่ก็ลงเอยในบทละครโศกนาฏกรรมฉากเดียวกัน อัปเกรด Pectra ของ Ethereum มาแล้ว แต่ทำไมผู้ใช้บน chain ไม่ค่อยสนใจงานปาร์ตี้นี้ Layer 2 เร่งแซงทุกทาง แล้ว Layer 1 จะตามทันไหม Vitalik ผู้ก่อตั้ง Ethereum มีคำตอบในใจ Hash Rate พุ่ง แต่ TVL ดิ่ง Rootstock กลายเป็นพระเอกเดี่ยวในตลาดที่กำลังเย็นลงได้ยังไง ในขณะที่ตัวเลข DeFi ทั่วไปดิ่งลง และอะไรทำให้ Rootstock ยังไปต่อได้ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับชาวคริปโตในเอเชียครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม NEXO จากออสเตรเลีย ได้รับใบอนุญาตอย่างเป็นทางการและถูกต้องตามกฎหมาย ได้เปิดตัวในเอเชียอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งทุกคนสามารถสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปตอนนี้ และยังเทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมครับ รวมถึงยังได้รับสิทธิ์ลุ้นโบนัสเทรดรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านดอลลาร์ ลองนึกถึง Coinbase เวอร์ชันออสเตรเลียที่จะมาช่วยปกป้องเส้นทางการลงทุนของทุกคนครับ และเรามาต่อกันที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันต่อเลยครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นกว่า 4%และได้ทะลุด่าน 100,000 ดอลลาร์ไปอย่างร้อนแรงครับ แถมยังได้แตะระดับสูงสุดที่ 104,145.76 ดอลลาร์ ก่อนจะมาปรับมาทรงตัวอยู่ที่ราวๆ 102,500 ดอลลาร์ ในช่วงเวลา 11 โมงเช้าครับ โดยเบื้องหลังการพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ ส่วนหนึ่งครับมาจากแรงขายทำให้โดนล้างพอร์ต โดยเฉพาะในฝั่งเทรดเดอร์ที่เปิด short ครับ เพราะแค่วันเดียวก็มีเทรดเดอร์โดนล้างพอร์ตไปเกือบ 200,000 ราย ซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 913 ล้านดอลลาร์ โดยเป็นฝั่ง short ครับที่เจ็บหนักที่สุด โดยคิดเป็น 774 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ฝั่ง long ครับเสียหายอยู่ที่ 139 ล้านดอลลาร์ โดยดีลที่โดนล้างพอร์ตหนักที่สุดเกิดขึ้นบน Binance ครับ โดยเป็น position BTC ต่อ USDT ที่ขาดทุนไปถึง 11.96 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเมื่อมีคนเปิด short จำนวนมากถูกบังคับออกจากตลาด แรงซื้อก็จึงถูกกระตุ้นโดยความตื่นตระหนกครับ จนทำให้ราคาของ Bitcoin พุ่งทะยานขึ้นอย่างไม่หยุด โดยที่ในตอนนี้ครับความผันผวนในตลาดอยู่ในระดับสูงสุด 100,000 ดอลลาร์ครับได้กลายเป็นสมรภูมิสำคัญที่ฝั่งกระทิงและฝั่งหมีต่างแย่งชิงกันอย่างดุเดือดครับ แค่พลาดเพียงจังหวะเดียว ก็อาจจะเจอกับการกวาดพอร์ตแบบล้างเรียบทั้งสองฝั่ง ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ใจเย็นเอาไว้ครับ อย่าปล่อยให้FOMO หรือความตื่นตระหนกมาควบคุมการตัดสินใจของคุณนั่นเองครับ หลังจากที่รอคอยมานานถึง 3 เดือนครับ ในที่สุด Bitcoin ก็เคาะประตู 100,000 ดอลลาร์ได้อีกครั้ง และแรงกระเพื่อมนี้ครับก็ได้จุดประกายให้ตลาดออตคอยลุกเป็นไฟครับ โดย Ethereum ได้พุ่งขึ้น 20%ภายในวันเดียวครับ จาก 1,800 ดอลลาร์ ได้ทะยานขึ้นแตะ 2,200 ดอลลาร์ ส่วนเหรียญเล็กหลายตัวครับก็ตามมาติดๆ จนตลาดทั้งวงการกลับมาคึกคักแบบเต็มสปีดครับ โดยที่ดัชนี Altcoin Season Index จาก Coin Market Cap ขยับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 37 ครับ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับว่ากระแสกำลังเปลี่ยน Bitcoin ไม่ใช่ผู้เล่นเดี่ยวที่ถูกขโมยซีนอีกต่อไปครับ เพราะเหล่าออตคอยก็กำลังทยอยขึ้นเวทีเพื่อแย่งพื้นที่สปอตไลท์ โดยเมื่อเดือนที่แล้วครับดัชนี Bitcoin Season Index ยังอยู่แค่ระดับ 17 แต่ในตอนนี้ครับก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และแรงไล่ตามของเหล่าออตคอยก็ไม่ใช่อะไรที่ควรมองข้ามครับ เพราะถ้าหาก Bitcoin สามารถยืนอยู่เหนือ 100,000 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง การวิ่งในรอบเก็บตกของออตคอยก็อาจจะเพิ่มขึ้นจากจุดเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ โดยเฉพาะเหรียญในกลุ่ม top 50 ที่ยังไม่ได้พุ่งแรงในรอบนี้ แต่พวกเขาก็อาจจะเป็นรายต่อไปที่พร้อมจะพุ่งทะยานก็เป็นได้ครับ การพุ่งขึ้นของ Bitcoin ในครั้งนี้ครับไม่ได้เกี่ยวแค่กับราคาอย่างเดียว แม้แต่ค่า funding rate ก็พุ่งขึ้นสูงเช่นกันครับ โดยจาก 0.00058 ก็ได้ขึ้นไปถึง 0.011 ซึ่งบ่งบอกครับว่าทุกคนกำลังมองบวก และพวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อสนับสนุนมัน โดยหลังจากที่ Bitcoin ครับได้ทะลุระดับ 100,000 ดอลลาร์ มันไม่เพียงแต่รักษาระดับนี้ได้ครับ แต่จำนวนคนที่เข้าไปในฝั่ง long ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ทำให้แรงซื้อเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดครับ โดยถ้าหากคุณยังคิดว่าจะเข้า short ในการคาดหวังการถอยตัวของราคา ก็ต้องระวังให้ดีครับ เพราะคุณอาจจะติดอยู่ในกับดักการชำระบัญชี เพราะตอนนี้ตลาดอยู่ในมือของฝั่งกระทิงอย่างชัดเจนครับ โดยความมั่นใจที่สูงและเงินทุนที่ไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว โดยคำแนะนำของผมครับก็คือ อย่าทำตรงกันข้ามกับแนวโน้มครับ โดยเฉพาะเมื่อบิตคอยน์เริ่มเข้าใกล้จุดสูงสุดตลอดกาล ความรู้สึกของฝั่งกระทิงเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากครับ และมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ครับบิตคอยน์ได้ทำลายกำแพง 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็ได้ส่งผลให้ทั้งตลาดครับตกอยู่ในความตื่นตระหนก นี่ไม่ใช่แค่การพุ่งขึ้นชั่วคราวครับ โดยภายในวันเดียว มูลค่าการทำลายตำแหน่งทางการค้าสูงถึง 500 ล้านดอลลาร์ครับ โดยที่ 410 ล้านดอลลาร์มาจากการถูกบังคับปิดสถานะ short ซึ่งเป็นการทำลายทั้งหมดครับ และทิ้งให้เทรดเดอร์มีแค่ wallet เปล่า โดยอัตราส่วนระหว่าง long to short ก็ยังคงที่ครับเหนือกว่า 1.2 ซึ่งหมายความว่าบรรยากาศของตลาดเป็นงานปาร์ตี้ของเหล่าผู้เล่นฝ่ายกระทิง ในขณะที่ฝ่ายหมีครับก็ได้แค่เฝ้ามองจากอีกมุมหนึ่งและร้องไห้ไป ซึ่งจังหวะของตลาดชัดเจนครับว่าฝ่ายกระทิงคือดาราของงานนี้ ส่วนฝ่ายหมีครับเป็นแค่ฉากหลัง และในขณะเดียวกันครับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ลดอัตราดอกเบี้ย แต่ความสนุกจริงๆมันมาช่วงครึ่งหลังเนี่ยแหละครับ เมื่อทรัมป์ได้ก้าวเข้ามาในฉาก และเริ่มโจมตีเจอโรมพาวเวล ซึ่งทุกการสนทนาดูเหมือนจะเป็นการพูดคุยกับกำแพงซะมากกว่าครับ โดยเขาได้บอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นช้าเกินไป และทรัมป์ยังไปไกลถึงขั้นที่เรียกพาวเวลว่าคนโง่ครับ แล้วอะไรจะน่าตื่นเต้นกว่ากัน ระหว่างการพูดจาทางการเมือง หรือการทำลายตำแหน่งในโลกคริปโต คงยากที่จะบอกได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ การแสดงของจริงเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
Federal Reserve Chairman, Mr. President, says that you would have to call him for a meeting. Do you plan to meet with him? And what do you think about, and what do you
I could call him for a meeting, but it's like talking to a wall. He's always too late.
Doesn't affect our doing our job at all. So we're always going to do the same thing, which is we're going to use our tools to foster maximum employment and price stability for the benefit of the American people. We're always going to consider only the economic data, the outlook, the balance of risks, and that's it. That's all we're going to consider. So it really doesn't affect either our job or the way we do it.
ในการแถลงข่าวของธนาคารกลางสหรัฐ พาวเวลกล่าวว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยในอนาคตจะพิจารณาจากข้อมูลทางเศรษฐกิจเป็นหลัก โดยไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมือง เขาไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของทรัมป์ให้ลดอัตราดอกเบี้ย หรือคำขอให้พาวเวลลาออก โดยเน้นย้ำว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับประธานาธิบดีคนใดทั้งสิ้น ขณะที่บิตคอยน์ขับเคลื่อนด้วยความหวังในการเปลี่ยนแปลงนโยบาย และการซื้อจากสถาบัน พุ่งทะลุผ่านระดับ 100,000 ดอลลาร์ หากมันคงที่ระดับนี้ต่อไป เป้าหมายถัดไปอาจจะเป็น 110,000 ดอลลาร์ แต่หากมันร่วงลงต่ำกว่า 98,000 ดอลลาร์ การทำลายตำแหน่งยาวอาจจะทำให้เกิดการล้างพอร์ตสูงถึง 550 ล้านดอลลาร์
สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรครับเพิ่งลงนามในข้อตกลงการค้าฉบับใหม่ และทรัมป์ครับก็ได้ออกมาแสดงความยินดีทันทีว่า ดูสิครับ การค้าราบรื่นบวกกับพรรครีพับลิกันช่วยลดภาษี แน่นอนว่านักลงทุนต้องดีใจอย่างแน่นอน โดยการกระทำนี้ครับเหมือนกับเขากำลังตะโกนว่าให้ซื้อเลย แต่ถ้าถามว่าเขาให้ความสนใจกับใครมากที่สุดในช่วงนี้ แน่นอนครับว่าต้องเป็นพาวเวล เพราะในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับทรัมป์ได้ผลักดันให้ลดอัตราดอกเบี้ยทุกวัน แม้กระทั่งออกคำพูดเกี่ยวกับการไล่พาวเวลออกครับ และหลังจากนั้นเขาก็ได้หันไปพูดว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะไล่เขาออก แต่คุณต้องลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนในฝั่งของพาวเวลครับเขาก็ยังคงนิ่งเฉย โดยในโลกการเมืองที่เสียงดังที่สุดมักจะครอบงำข่าวพาดหัว ซึ่งพาวเวลครับถือเป็นประเภทเงียบๆที่หาได้ยากครับ ตั้งแต่การล้มละลายของ FTX ในปี 2022 ครับดราม่าที่เกี่ยวข้องกับการสารภาพของผู้บริหารของบริษัทก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ และแน่นอนว่าตัวละครหลักในเรื่องนี้อย่างอดีต CEO อย่างแซมแบงค์แมนฟรีดหรือ SBF ที่ยังคงปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ โดยในปี 2023 ครับเขาถูกตัดสินจำคุก 25 ปี แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับและเพิ่งพยายามขอความช่วยเหลือจากทรัมป์เพื่อขออภัยโทษ ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นความหวังที่เกินจริง ส่วนอดีต CEO ของ Alameda อย่างแคโรไลน์ เอลิสันครับได้เล่นอย่างชาญฉลาด โดยการเซ็นข้อตกลงขอรับสารภาพตั้งแต่แรกครับและได้รับโทษแค่ 2 ปี ซึ่งถือเป็นโทษที่เบามากครับในขณะที่ผู้บริหาร FTX คนอื่นๆ อย่างนิชาสิงห์และแกรี่หวังก็ยอมรับการมีส่วนร่วมอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีระเบิดลูกใหม่เกิดขึ้น นั่นก็คือมิเชล บอนภรรยาของผู้บริหาร FTX อย่างไรอันซารามี ได้กล่าวหาทางสาธารณะว่ารัฐบาลหลอกลวงทุกคนให้ทำการทำสารภาพกันเอง โดยที่ดราม่าทั้งหมดนี้ครับแทบจะเอามาทำเป็นซีรีส์ทั้งเรื่องได้เลยครับ
ไรอัน ซาลาม ซึ่งเป็นหัวหน้าของสาขาย่อย FTX ในบาฮามาส ยังเป็นผู้สนับสนุนทางการเมืองที่มีส่วนร่วมอย่างมาก คู่ชีวิตของเขา มิเชล บอน ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครีพับลิกันในปี 2022 ในเดือนกันยายน 2023 ซาลามได้บรรลุข้อตกลงสารภาพผิดกับอัยการรัฐบาลกลาง โดยยอมรับการละเมิดกฎหมายการเงิน การเลือกตั้ง และการดำเนินธุรกิจการโอนเงินที่ผิดกฎหมาย ซึ่งทำให้เขาได้รับโทษจำคุก 7 ปีครึ่ง เขากล่าวว่าเขาสารภาพผิดเพราะอัยการขู่ที่จะสอบสวนบอน แต่บอนยังคงถูกฟ้อง จึงทำให้ซาลามขอศาลถอนคำสารภาพผิดของเขา ทนายความของเขาได้ยื่นคำร้องต่อศาลแขวงทางใต้ของนิวยอร์กแล้ว
Oh, because it was 100%, 100% was. I have substantial evidence that they made this inducement. My lawyers told me it was the strongest inducement they'd heard in their 20 plus years as prosecutors or on the defense side. I have memos from them. I have messages from them.
ไลอัน สลามครับเพิ่งเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าการยอมรับผิดจะช่วยปกป้องภรรยาของเขาอย่างมิเชล บอร์ดแต่อย่างไรก็ตามครับความเป็นจริงกลับตบหน้าเขาอย่างแรงเพราะไม่เพียงแต่เขาจะไม่สามารถปกป้องเธอได้แต่เธอยังถูกตั้งข้อหาจากรัฐบาลอีกด้วยครับซึ่งก็ได้ทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเสียทั้งภรรยาเสียทั้งการต่อสู้โดยที่การตอบโต้ของรัฐบาลก็หนักแน่นไม่แพ้กันครับโดยได้ออกคำสั่งปฏิเสธ3ประการอันดับแรกครับคือพวกเขากล่าวว่าไม่เคยทำข้อตกลงกับสลามเกี่ยวกับการยอมรับผิดเพื่อแลกกับการไม่สอบสวน อันดับที่2ครับคือพวกเขากล่าวว่าคำแถลงของสลามเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดและอันดับที่3ครับคือในการประชุมทางวิดีโอจากเดือนพฤษภาคมปี 2023 พวกเขาได้ชี้แจงกับทนายของสลามแล้วครับว่ารัฐบาลจะดำเนินการสอบสวนต่อไปโดยไม่คำนึงถึงการยอมรับผิดของเขาซึ่งแน่นอนครับว่าในเดือนสิงหาคมปี 2024 บอนได้ถูกฟ้องในหลายข้อหาหลายประการ เช่นการบริจาคเงินหาเสียงที่ผิดกฎหมาย การรับบริจาคที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และแม้กระทั่งการรับบริจาคจากบริษัท ซึ่งสิ่งที่บ่งชี้ได้ชัดก็คือ ในระหว่างการหาเสียงในปี 2022 ครับ มีการเผยว่าสลามได้จัดให้ FTX บริจาคเงินจำนวน 400,000 ดอลลาร์ให้กับการหาเสียงของเธอ โดยที่เรื่องนี้ครับได้พัฒนาไปจากคู่รักนักการเมือง ไปเป็นละครในศาลที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีซึ่งมันจะทำให้ผู้คนอดสงสัยไม่ได้ครับว่ามันจะจบลงอย่างไร ในงาน ETH Asia 2025 ครับ ผู้นำจิตวิญญาณแห่ง Ethereum อย่างวิทาลิก บูเทลิน ได้ขึ้นเวทีด้วยตัวเองครับเพื่อประกาศว่าการอัปเกรด Pectra ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะเพิ่มขนาดบล็อกจาก 3 เท่าเป็น 6 เท่า หรือพูดง่ายๆก็คือเพิ่มขีดความสามารถด้านข้อมูลเป็น 2 เท่าครับ โดยที่ปัจจุบัน Ethereum สามารถจัดการข้อมูลได้ประมาณ 375 กิโลไบต์ทุกๆ 12 วินาที หรือเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลไบต์ต่อวินาทีครับ ซึ่งรองรับธุรกรรมได้ราวๆ 250 รายการต่อวินาที แต่เมื่ออัปเกรดแล้วครับ ขีดจำกัดนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ซึ่งจะทำให้ TPS อาจพุ่งแตะระดับ 500 ได้เลยครับ โดยสำหรับโปรเจกต์ Layer 2 นี่คือของขวัญจากสวรรค์เลยก็ว่าได้ครับ เพราะจะช่วยให้ระบบเร็วขึ้น และมอบประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลกว่าที่เคย ซึ่งการอัปเกรดนี้ครับเปิดใช้งานสำเร็จเมื่อเวลา 18:05 น.ของวันที่ 7 พฤษภาคม และนับเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดของ Ethereum นับตั้งแต่แคนคันเมื่อปีที่แล้ว โดยการรองรับนี้ครับมาแบบ 2 ขาหน้า คือฝั่ง Execution Layer ได้รับการ Hard Fork ที่ชื่อว่า Prague ส่วน Consensus Layer ก็ได้การอัปเกรดเป็น Electra ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดคู่ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจครับ และนอกจากนี้ยังมีการบรรจุ EIP ไว้ถึง 11 ข้อในชุดเดียว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ปรับกลไก และลดต้นทุน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดพลังของ Ethereum แบบเต็มระบบเลยทีเดียวครับ
การอัปเกรด Pectra ครั้งล่าสุดของ Ethereum มาพร้อมกับข้อเสนอปรับปรุงระบบ EIP ทั้งหมด 11 รายการ โดยไฮไลท์สำคัญได้แก่ EIP 7251 ที่เพิ่มเพดานยอดเงินฝากของตัวตรวจสอบความถูกต้องหรือ Validator EIP 7691 ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสามารถในการประมวลผลข้อมูลบล็อก และ EIP 7623 ที่ปรับเพิ่มค่าธรรมเนียมของ Call Data เพื่อควบคุมธุรกรรมขยะหรือ Spam Transaction แม้ว่าการอัปเกรดปริมาณการส่งบล็อกจะเพิ่มขึ้นชั่วคราวเป็น 3.6 หน่วย แต่โดยรวมแล้วยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเป้าหมายที่ออกแบบไว้
我是 Vitalik Buterin。随着以太坊价格的下跌，或许我已不再是你们心中的那个 V 神，但我依然是一个相信代码能改变世界的理想主义者。
ระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ วิทาลิก บูเทลินเน้นย้ำว่า แม้ระบบนิเวศของ Layer 2 จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่เพื่อให้สามารถต้านการตรวจสอบ Censorship Resistant และทำให้สินทรัพย์สามารถเชื่อมโยงข้าม L2 ได้อย่างราบรื่น การเพิ่มขีดความสามารถในการขยายตัวของ Layer 1 ยังคงเป็นกุญแจสำคัญในอนาคต เมื่อ L2 รับภาระการประมวลผลธุรกรรมมากขึ้น ชั้นบล็อกของ L1 ก็ต้องเผชิญกับความกดดันมากขึ้นเช่นกัน และในสภาพแวดล้อมของตลาดปัจจุบัน การเติบโตของ L2 ก็ยังส่งผลดีในทางอ้อมต่อเครือข่าย L1 ด้วย
我理解大家的焦虑，但我要说一句也许不太讨喜的话：价格不是信仰的标尺，代码才是。
L2 กำลังพุ่งขึ้น แต่ผู้ตรวจสอบ L1 เริ่มรู้สึกถึงความกดดันครับ เมื่อ Layer 2 กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ผู้ตรวจสอบ L1 ของ Ethereum เริ่มรู้สึกกดดัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นั่นก็เพราะการทำกำไรนั้นยากขึ้นเรื่อยๆครับ จากฝั่งหนึ่งแม้ว่าความจุของบล็อกจะขยายออก แต่กิจกรรมบนบล็อกเชนไม่ได้เติบโตอย่างที่คาดการไว้ครับทำให้ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมลดลง และในอีกด้านหนึ่งครับ เมื่อราคาของ ETH ขึ้นขึ้นลงลง การแปลง ETH ที่เดิมผันไปเป็น USD กลับให้ผลตอบแทนที่น้อยลงครับ โดยผู้ตรวจสอบเริ่มคิดว่างานนี้มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่การอัปเกรด Pectra ก็ช่วยกระตุ้นตลาดได้บ้างครับ โดยที่ ETH ได้เพิ่มขึ้น 4.38%ใน 1 วัน จนถึง 1,912.29 ดอลลาร์ และทำให้ชุมชนมีความหวังเพิ่มขึ้นครับ และในขณะเดียวกันวิทาลิกบูเทลิน ก็ได้โพสต์เป้าหมายที่จะทำให้ Ethereum ง่ายเหมือน Bitcoin ใน 5 ปีครับ แล้วมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าเขาต้องการที่จะทำให้กลไกการยืนยันง่ายขึ้น ลดภาระของ layer การประมวลผลทำให้เครื่องจักรเสมือนอัปเกรดได้ง่ายขึ้น และทำให้โปรโตคอลมีความเป็น Moodle และทำให้โปรโตคอลมีความเป็น Moodle และแชร์ได้มากขึ้น โดยสรุปแล้วครับคือให้ลืมเรื่องแฟชั่นไปครับ เพราะเรามุ่งเน้นไปที่ความเชื่อถือและแข็งแกร่ง โดยความหวังของเขาก็คือ Ethereum จะสามารถยืนหยัดและทนทานได้เหมือน Bitcoin รวมถึงสามารถผ่านการทดสอบจากการต่อสู้ และไม่สามารถทำลายได้นั่นเองครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับในขณะที่ตลาด DeFi ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงจำศีล โดยที่ TVL ลดลง 20%ครับ และผู้ใช้งานต่างเข้าสู่โหมดหลับไหลในช่วงฤดูหนาว ซึ่งก็ได้ทำให้บรรยากาศในตลาดเย็นยะเยือกเหมือนกับตู้แช่แข็งครับ แต่มีหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่กำลังเดินทางในเส้นทางที่แตกต่างครับ นั่นก็คือ Rootstock แพลตฟอร์ม DeFi ที่มุ่งเน้นไปที่ Bitcoin ซึ่งสามารถพลิกกระแสและทะยานขึ้นในไตรมาสแรกของปี 2025 โดยทำสถิติสูงสุดในด้านการขุดรวม ซึ่งตามรายงานล่าสุดครับ การเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย หากไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากสระขุดใหญ่ๆ เช่น Foundry และ Spider Pool โดยอัตราการเข้าร่วมใน Merge Mining เพิ่มขึ้นจาก 56.4%ในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว ไปเป็น 81%อย่างน่าทึ่งครับ ซึ่งดูเหมือนว่าผู้ขุดจะเต็มไปด้วยพลัง เหมือนพวกเขากำลังใช้สเตียรอยด์ในขณะที่คนอื่นๆครับกำลังกลัวจนตัวสั่นจากความหนาวเย็น แต่ Rootstock กลับได้พุ่งทะลุฟ้าไปแล้วครับ
Rootstock หรือ RSK คือแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะที่สร้างขึ้นบนเครือข่าย Bitcoin พูดง่ายๆ คือ Rootstock เปรียบเสมือนการเพิ่มฟังก์ชันสัญญาอัจฉริยะให้กับ Bitcoin โดยรวม กับโซลูชันการขยายขนาดแบบ Layer 2 ด้วยการเข้าร่วมของนักขุดที่เพิ่มขึ้น ทำให้ความเร็วในการขุดของ Rootstock พุ่งขึ้นไปสูงกว่า 740 EH ต่อวินาที ซึ่งมากกว่าความเร็วในการขุดของเครือข่าย Bitcoin รวมกัน ในเดือนตุลาคม 2024 แม้ว่าผลการขุดจะน่าประทับใจ แต่ยอดรวมมูลค่าที่ล็อกใน DeFi TVL ในไตรมาสแรกของปี 2025 กลับแสดงแนวโน้มการลดลง โดย TVL ที่แปลงเป็น Bitcoin ลดลง 7.2% และเมื่อแปลงเป็น USDT ก็ลดลง 20%จากจุดสูงที่สุดที่ 244.6 ล้านดอลลาร์ในเดือนมกราคม ลดลงเหลือ 179.9 ล้านดอลลาร์ในเดือนมีนาคม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเย็นลงของตลาดโดยรวม
I mean, there's always that question, which is why does Bitcoin need L2s? And that's because essentially programming and interfacing with the Bitcoin network, if you want to do anything other than storing and transferring value, is really difficult. While on the other hand, Bitcoin by far is the most decentralized, the most widely adopted cryptocurrency.
เมื่อเทียบกับพื้นที่ DeFi ของ Ethereum ครับ Rootstock ก็ไม่ได้มีชีวิตที่ง่ายขนาดนั้นครับ มาเริ่มจาก Ethereum ก่อนครับ ซึ่ง TVL ได้ลดลงถึง 27%ในไตรมาสแรก ซึ่งสภาพแวดล้อมของตลาดที่ไม่เสถียรและช่องโหว่ที่ Bybit สูญเสียเงินไปถึง 1.4 พันล้านดอลลาร์ ก็ได้ทำให้ความมั่นใจในตลาดหายไปอย่างกระทันหันครับ โดยในตอนนี้ถ้ามองไปที่ Rootstock ตลาดของ Stablecoin ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ โดยที่ USDT ยังคงครองอันดับหนึ่งด้วยมูลค่าตลาด 380 ล้านดอลลาร์ แต่ส่วนแบ่งตลาดของมันครับก็ได้ลดลงจาก 41.3%เหลือเพียงแค่ 27.5%ครับ และเหรียญ Stablecoin อื่นๆ ก็ไม่ได้ดีไปมากกว่านี้เลยครับ ทั้งหมดติดอยู่ในส่วนแบ่งของตลาดที่ต่ำกว่า 30%กิจกรรมในเครือข่ายก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ โดยจำนวนที่อยู่ที่ใช้งานได้ลดลงไปถึง 26.5%และที่อยู่ใหม่ก็ลดลงอย่างน่าตกใจครับถึง 54.7%ซึ่งสิ่งเดียวที่จะเป็นจุดแสงสว่างก็คือ ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น 4.3%โดยที่ยังมีการซื้อขายมากกว่า 10,000 ครั้งต่อวัน แต่ Rootstock ก็ไม่ได้ยอมแพ้ครับ พวกเขาเลือกที่จะพัฒนาต่อไป และจะมีอะไรใหม่ๆออกมาหรือไม่นั้น เรายังคงต้องติดตามกันต่อไปครับ
ตามรายงานจาก Reuters Coinbase ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตที่จดทะเบียนในสหรัฐ วางแผนที่จะเข้าซื้อแพลตฟอร์มการเทรดออปชันคริปโตชั้นนำ Deribit มูลค่า 2.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เอริก ทรัมป์ ลูกชายคนที่สองของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ยืนยันในการกล่าวสุนทรพจน์ในดูไบว่า เขาและพ่อของเขาถือบิตคอยน์จำนวนมาก และทำนายว่ามูลค่าของมันจะเติบโตอย่างมหาศาลในอนาคต ตามรายงานจาก TechCrunch Brad Smith รองประธานและประธานของ Microsoft กล่าวในการประชุมคณะกรรมการวุฒิสภาสหรัฐว่า Microsoft ได้ออกคำสั่งห้ามภายในบริษัท ห้ามพนักงานทุกคนใช้แอป DeepSeek จากการกระทำล่าสุดในตลาดการเทรด Alpha Point Binance Wallet ครองตำแหน่งผู้นำในการเทรดกระเป๋าคริปโตเมื่อวานนี้ โดยถือครองส่วนแบ่งตลาดถึง 80% ขณะที่ OKX Wallet ตามหลังมาอย่างใกล้ชิดที่ 6.7% xAI สตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์ของอีลอน มัสก์กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับรอบการระดมทุนใหม่ โดยการประเมินมูลค่าของบริษัทอาจสูงถึง 120 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากมูลค่า 80 พันล้านดอลลาร์ในเดือนมีนาคม นักลงทุนกำลังพูดเกี่ยวกับจำนวนการระดมทุนประมาณ 20 พันล้านดอลลาร์
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ครับช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุดมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ BTV Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโตมานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการแล้วทุกคนแหละครับอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับและถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับแล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ